คุณกำลังอยู่กับ BPCT Report เจาะลึกเรื่องจริงเรื่องพระพุทธศาสนาในมุมที่คุณรู้และไม่รู้ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
ความเป็นอิสระเสรีในสังคมไทยปัจจุบัน ทำให้ผู้คนทำอะไรได้มากขึ้น เปิดโอกาสให้แสดง และสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ จนลืมไปว่า วัฒนธรรมที่ดีงาม และความสำคัญในสถานะหน้าที่ของตัวเอง ควรทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือไม่ และนั่นก็ทำให้กระแสของวันแม่แห่งชาติที่ดูเหมือนจะดีงามเป็นสิ่งที่ลูกๆได้รำลึกถึงพระคุณและแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ กลับถูกสังคมมองและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสม ไม่สมควรทำ เมื่อมีพระสงฆ์ไม่กี่รูปออกมาแสดงการเคารพเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยการกราบไหว้ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์เพราะด้วยคำกล่าวที่ว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก และผู้ที่เป็นลูกซึ่งบวชมาเป็นบรรพชิตจะตอบแทนพระคุณแสดงการเคารพพ่อแม่ได้หรือไม่ทั้งที่เป็นหน้าที่ของลูกคนหนึ่งที่ควรพึงกระทำ มันผิดตรงไหน ไม่ดีตรงไหน และความสมควรอยู่ที่ไหนกันแน่ วันนี้รายการ BPCT Report ขอนำเสนอพระสงฆ์กราบแม่ได้หรือ เมื่อช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุดแห่งชาติของประเทศไทย บางคนก็กลับถิ่นฐานบ้านเกิดเพื่อไปหาบุปการีบางคนก็ทำงานและอีกหลายคนก็ไปพักผ่อนต่างจังหวัด แต่ในสังคมโซเชียลมีการแพร่ภาพถึงพระสงฆ์รูปหนึ่งที่กำลังก้มลงกราบแม่ขณะออกบิณฑบาตทำให้ภาพดังกล่าวถูกแชร์และโพสต์ต่อกันอย่างแพร่หลายผ่านทาง Facebook Twitter และโซเชียลอีกหลายๆเว็บไซต์ ทำให้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบางคนก็บอกว่าควรทำ บางคนก็บอกว่าไม่ควรทำ ทางทีมงาน BPCT Report ได้สอบถามถึงปัญหานี้กับพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิกวีประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยว่า จริงๆแล้วพระสงฆ์ควรกราบแม่หรือไม่
จาก ที่เราได้เห็น ได้พบ ได้ชมในกระแสโซเชียลมีเดีย เห็นว่ามีพระ ยุคใหม่นี่ ทำตัวทันสมัยเหลือเกิน ถึงวันแม่ก็ไป บูชาแม่กราบแม่ ขอบอกว่าไม่ถูกนะ แม่นั้น เป็นผู้มีพระคุณสูงสุดเป็นพระอรหันต์ในบ้าน แต่ไม่ใช่เป็นผู้ที่ พระจะต้องกราบ ผู้เป็นลูก ที่เป็นคฤหัสถ์นั้นควรกราบอย่างยิ่ง แต่ลูกที่เป็นพระภิกษุแล้ว นุ่งห่มผ้ากาสายะธงชัยพระอรหันต์แล้วนั้น เป็นหน้าที่ของแม่ที่จะกราบลูกเพื่อเอาบุญ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ เพราะว่าพระเป็น ผู้ที่ดำรงอุดมเพศเพศผู้มีศีลอันอุดมมีธรรมอันอุดม แม้แต่ บวชในวันนั้นพอบวชเสร็จได้รับการ สวดญัตติเป็นพระภิกษุเรียบร้อย แม่ก็ควรกราบพระซึ่งเป็นลูกชายนั้นตั้งแต่วินาทีนั้นเลย ไม่ใช่ จะให้ลูกมากราบแม่อีก จะเห็นว่า ตอนเป็น คฤหัสถ์ไปขอจีวรนั้นลูกต้องกราบแม่ แต่พอ นุ่งห่มจีวรแล้วไปขอรับบาตรตอนนี้พระต้องนั่งพับเพียบแล้ว เพื่อ ให้โยมได้ประเคน แล้วก็ถวายบาตร สำหรับที่จะไปขออุปสมบทต่อไป พระบาทเป็นอัฐบริขาร จึงไม่ควรอย่างยิ่ง ที่พระ แม้แต่บวชในวันนั้นหรือบวชเสร็จวินาทีนั้น จะไป กราบไหว้ คุณพ่อคุณแม่ วันสำคัญอย่างไร ก็ไม่ควร หน้าที่ ที่ดีที่สุดก็คือลูก บวชแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บริสุทธิ์ ให้พ่อแม่ได้กราบได้ไหว้เป็นบุญ นั่นคือหน้าที่ของลูกที่บวชแล้ว การไปกราบ นอกจาก การไปกราบแม่นะพระไปกราบแม่นอกจาก พระทำผิดและโยมก็ไม่ได้บุญด้วยจะเป็นบาปเอาด้วยนะเพราะฉะนั้น พึงสังวรพึงระวัง
ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมีข้อสงสัยอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับพระกราบแม่ เช่น ถ้าพระกราบแม่ไม่ได้ จะมีวิธีไหนบ้างที่พระสามารถตอบแทนพระคุณแม่ได้ ในขณะที่ดำรงสมณเพศเป็นบรรพชิต และข้อมูลเมื่อในสมัยพุทธกาลการตอบแทนพระคุณแม่ทำกันอย่างไร
ในเรื่อง การเคารพ มารดาหรือเคารพแม่ ก็เราเคารพได้เคารพด้วยการให้ข้าวให้น้ำด้วยการดูแล ให้กำลังใจ นำในการปฏิบัติ ให้ท่านใกล้ชิดกับพระธรรมวินัยนั้นเป็นสิ่งที่ควรดูแล หรือให้ข้าวให้น้ำซื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรก็ได้ถ้าเรามี ที่จะจ่ายใช้สอยหาได้เอาไปฝากเป็นกำลังใจ ให้ท่านได้มีความสุขในชีวิตปัจจุบันให้ท่านมีสวรรค์ในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งที่ สมควรทำ ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าก็ยังไม่กราบ พระบิดาพระมารดานั้นไม่ต้องกราบแล้วเพราะว่าสวรรคตไปก่อน แต่พระบิดายังทรงพระชนอยู่เมื่อพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไม่กราบพระบิดา แต่พระองค์กราบพระธรรมถือว่าเป็นสูงสุด ต้องแสดงไว้ว่าถ้าพระองค์กราบใคร คนนั้นก็จะหัวแตกเป็นเจ็ดเสียงว่างั้นเถอะคือบุญไม่พอ กลายเป็นบาปให้แก่เขา ทำให้เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ซึ่งเป็นสิ่งไม่สมควร เพราะอะไรเพราะพระพุทธองค์ ทรงมีศีลมีธรรมสูงสุดแล้ว แต่ บุคคลอื่นนั้นยังมีแค่ เพียง อะไรเป็นคนธรรมดาเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ คำนึงถึงตรงนี้ก็แล้วกันและพระพุทธเจ้าก็สั่งสอนไว้แล้วอบรมไว้แล้ว
ข้อความและความรู้สึกของเหล่าบรรดานักท่องโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวต่างๆนานาในด้านที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยบ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเพราะแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกซึ่งลูกทุกคนควรยกย่องและควรกราบไหว้ บ้างก็บอกว่าพระกราบแม่ไม่ได้เพราะเมื่อท่านบวชเป็นบรรพชิตแล้วถือว่าบรรพชิตสูงกว่าคฤหัสถ์ถึงแม้ท่านจะเป็นผู้ให้กำเนิดมาก็ตาม ในเรื่องนี้ทีมงานได้สอบถามไปยังพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์กองทัพบกอดีตพระมหาปริญญาธรรม9ประโยคถึงเรื่องการกราบทำความเคารพของพระสงฆ์และความหมายของพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก
พูดถึงเรื่องของการกราบ การกราบนี้ก็เป็นการแสดงความเคารพหรือคารวะธรรมอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็ สามารถแสดงออกได้ในรูปแบบที่ เราชาวไทยหรือชาวพุทธโดยทั่วไปก็พอจะนึกภาพออกพระสงฆ์ ถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่ท่านได้ปฏิบัติต่อกัน โดยพระสงฆ์ผู้มี อาวุโสหรืออายุการพรรษาที่น้อยกว่า ก็แสดงความเคารพพระสงฆ์ผู้มีอายุการพรรษามากกว่า ความที่ท่านมีคุณธรรมหรือมีศีลที่เหนือกว่าสูงกว่าจึงเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการกราบไหว้เคารพบูชา ด้วยเหตุนี้ก็เลยอาศัยศีลของท่านเนี่ยเป็นเหตุในการกราบไหว้นมัสการ สามเณรเองมีศีล10 ข้อ เมื่อ พบว่ามีพระสงฆ์หรือพระภิกษุที่ท่านมีศีล ยิ่งกว่าตน227 ข้อ หรือได้ประพฤติวัตรปฏิบัติที่ ยิ่งกว่า ยากกว่า ก็ต้องเคารพ ตามลำดับแห่งศีล นอกเหนือจากนั้นท่านผู้เข้ามาก่อนหรือเข้ามาบวชก่อนเข้ามาในพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้ ดังนั้นเมื่อพระสงฆ์ได้มีต้นแบบที่งดงามในเรื่องของการแสดงออกความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปก็ได้ยึดถือในเรื่องนี้ว่าน่าที่จะได้ปฏิบัติต่อกันในลักษณะนี้บ้างในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนผู้ ดำเนินเจริญรอยตามพระภิกษุสามเณรหรือพระสงฆ์ในศาสนาพุทธ ด้วยการให้ลูกๆนั้นกราบพ่อกราบแม่ไหว้พ่อไหว้แม่กล่าวอย่างนี้คือกล่าวในความรู้สึกของคนทั่วไปว่าพระมีศีลสามเณรมีศีลมากกว่าญาติโยมทั่วไปถ้าเกิดว่ามีพระ หรือมีสามเณร มากราบไหว้โยมบิดาโยมมารดาหรือฆราวาสญาติโยมโดยทั่วไปจะเหมาะจะควรประการใดก็คงจะทราบชัด โดยมโนสำนึกของแต่ละคนอยู่แล้ว เพราะว่าวิธีการแสดงความเคารพถ้าหากว่าพระภิกษุสามเณรจะมีต่อโยมมารดาโยมบิดาของท่านมีวิธีการอื่นมากมายที่แสดงพระคุณของท่านให้ปรากฏแค่เพียงท่านรักษาศีลปฏิบัติธรรมดำรงสมณเพศหรือสมณภาวะอย่างดีที่สุด นั่นก็ถือว่าเป็นการเชิดชูบูชาพระคุณของแม่อย่างงดงามยิ่งแล้ว กับคำที่บอกว่า มารดาบิดา หรือพ่อแม่นั้นเป็น พระอรหันต์ของลูก ความหมายที่ชัดและง่ายที่สุด ความหมายอรหันต์ในที่นี้ ย่อมแตกต่างจาก ความหมายที่หมายถึงพระอรหันต์ที่ บริสุทธิ์สะอาดจากกิเลสทั้งหลายอย่างแท้จริง เพียงแต่เป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยว่า พระอรหันต์ทั้งหลายนั้นท่านมี น้ำใจที่บริสุทธิ์ มีความเมตตา มีความกรุณาต่อ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จิตใจท่านไม่มีความคิดจะเอารัดเอาเปรียบผู้ใด เพราะว่าในจิตใจท่านสะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าพระอรหันต์ของลูก ก็บอกชัดเจนแล้วว่าสำหรับพ่อแม่ ลูกของตนหรือลูกของท่านนั้นท่านไม่คิดที่จะเอาเปรียบท่านไม่คิดที่จะไปเบียดเบียนทำร้ายจิตใจท่านสะอาดบริสุทธิ์เสมอสำหรับลูก แต่สำหรับท่านอื่นๆหรือคนอื่นๆพ่อแม่ก็ปฏิบัติตามปกติวิสัยเหมือนปุถุชนคนทั่วไปแต่สำหรับลูกท่านยอม ด้วยอำนาจแห่งความรัก ก็เลยเป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเลยว่าพ่อแม่หรือมารดาบิดานั้นเป็นเสมือนหนึ่งเป็นพระอรหันต์ในชีวิตของลูกเพราะว่าลูกไปอยู่ที่ไหนกับใคร ก็ไม่แน่ว่าจะได้รับความปลอดภัย หรือจะได้รับความอบอุ่นใจเท่ากับการที่ได้อยู่ใกล้ชิดมารดาบิดาซึ่งเปรียบเสมือนพระอรหันต์อยู่ใกล้แล้วใจอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วปลอดภัยทุกสถานการณ์จึงมีคำกล่าวว่าไม่มีอ้อมกอดใด ไม่มีตักใดที่จะรู้สึกปลอดภัยเหมือนอ้อมกอดของแม่ เหมือนตักของแม่อ้อมกอดของพ่อ ตักของพ่อ ท่านจึงเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดเสมอสำหรับลูกทุกคนเพราะนั่นคือแก้วตาดวงใจของท่าน
จึงขอสรุปได้ว่า ลูกนั้น ต้องปฏิบัติตอบแทนคุณแม่ แต่การตอบแทนคุณต้องตอบแทนอย่าง พอเหมาะพอควรเหมาะสม ไม่ทำลายพระธรรมวินัย ไม่ทำลายข้อวัดปฏิบัติ มี สติสังวร มีความรู้เท่ารู้ทันรู้ทั่วถึง แม่ก็จะได้บุญ ลูกก็จะได้บุญ แต่ถ้าทำด้วยความไม่รู้ ทำอะไรก็คิดว่ามันถูกนะ อย่าลืมว่าการต้องอาบัตินั้นต้องด้วยความไม่รู้ก็คือต้อง เหมือนกับกฎหมายบ้านเมือง ทำผิดแล้วจะอ้างว่าไม่รู้ เพื่อให้ปลอดภัยไม่ต้องโทษไม่ได้ แต่ให้มันถูกต้องให้มันสอดคล้องกับพระธรรมวินัยให้แล้วไม่ทำลายพระธรรมวินัย ถ้าคิดว่า แม่สูงสุดไม่พระธรรมวินัยเป็นรองก็ถ้างั้นก็จะมาบวชอยู่ทำไมแล้วสึกไปซิก็จะกราบได้เลยนะ สึกไปก็จบ แต่จะเอาทั้งสองอย่างนั้นทำไม่ถูกมันเป็นการทำลายฝ่ายหนึ่ง จึงไม่ควรอย่างยิ่งนะปฏิบัติสิ่งที่เหมาะที่ควรดีกว่าเป็นไปเพื่อความเจริญ
ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องควรเข้าใจ และให้ความเคารพยกย่องกับสถานะหน้าที่ที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะพระสงฆ์ครู นักเรียน หมอ พยาบาล ทหาร ตำรวจ ดารา นักร้อง ควรปฏิบัติในสิ่งที่สมควรเพื่อคงความดีงามและความเป็นตัวตนที่ดี และสืบเนื่องต่อไปในภายภาคหน้ารายการ BPCT Report ตอนพระกราบแม่ผิดหรือก็หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามกัน และติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube/BPCT Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนการสร้างสรรค์รายการโดย